สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับผมหลังที่ผมได้เอาเจ้า vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี นะครับไปทดลองถ่ายทั้งภาพนิ่งและ VDO นะครับผมรวมถึงคลิปที่คุณชมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ใช้เจ้า vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี นะครับเป็นตัวถ่ายนะครับผมซึ่งหลังจากที่ผมได้ไปถ่ายนะครับผมก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะครับผมว่าตัวอย่างภาพที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพื่อที่จะให้คนที่กำลังสนใจเปลี่ยน smartphone ตัวใหม่ตัดสินใจง่ายขึ้นว่าถ้าจะต้องควักเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยมันคุ้มค่าไหมนะครับผมกับประสิทธิภาพที่จะได้กลับไปนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูเรื่องภาพนะครับมาดูตัวเครื่องกันก่อนนะครับผมตัวเครื่องที่ผมได้มาทดสอบเนี่ยเป็นสีทองนะครับผมถ้าดูตัวเครื่องดีๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนสีได้นะครับตามการกระทบของแสงส่วนอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยเจ้า vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี เนี่ยก็ให้มาทั้งสายชาร์จแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับแต่เป็นแบบฝั่งหนึ่ง A ฝั่งหนึ่ง C นะครับผมแล้วก็ยังมีเคสใสใส่มาให้ในกล่องรวมถึงเข็มจิ้มซิมที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมเรามาเข้าประเด็นเรื่องการทดสอบภาพถ่ายและภาพวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับผมเจ้า vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี เนี่ยให้เลนส์มา สาม ตัวเลนส์กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผมพร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส เลนส์ Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ Macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับต้องบอกว่าเจ้า vivo V ยี่สิบเจ็ด ห้า จี เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อการถ่ายภาพโดยเฉพาะเลยนะครับผมเพราะเขาตั้งใจใส่ระบบแสง Aura Portrait หรือ Aura Light Portrait System ง่ายๆก็คือมันเป็น เอ ไอ ที่ช่วยตรวจจับสภาวะแสงโดยรอบนะครับผมสามารถเพิ่มความสว่างและความละมุนให้รูปถ่ายของคุณเนี่ยแบบเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีแสงที่เป็นเหมือนแฟลชนะครับผมอยู่ข้างๆกับเลนส์ที่จะช่วยเพิ่มความสว่างในที่ที่แสงน้อยมากๆอีกด้วยนะครับสำหรับการทดสอบในครั้งนี้เนี่ยผมเลือกทดสอบการถ่ายรูปทั้งตอนกลางวันในฮอลล์ที่มีแสงน้อยตอนกลางคืนส่วนวิดีโอนั้นผมลองเฉพาะตอนกลางคืนนะครับผมเพราะว่าถ้าลองตอนกลางวันมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับต้องบอกมันใช้ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราลองกลางคืนกันเลยดีกว่าว่าเอ๊ะถ้าจะเอาวิดีโอไปถ่ายกลางคืนเนี่ยมันโอเคไหมกับสภาพแสงน้อยจริงๆนะครับผมภาพเซตแรกนั้นเป็นภาพในฮอลล์ครับผมได้ไปลองถ่ายในนิทรรศการแวนโก๊ะซึ่งทุกรูปที่ผมถ่ายนั้นผมใช้โหมดถ่ายภาพปกติทั้งหมดครับถ้าถามว่าภาพที่เอามาลงในคอมพิวเตอร์เนี่ยแสงเป็นยังไงสีเป็นยังไงผมถือว่าตัวนี้ทำได้ดีนะครับผมภาพถ่ายที่ผมถ่ายมาเนี่ยผมเลือกรูปที่มันมีทั้งแบบโทนสีเข้มสีอ่อนแล้วก็แบบหลากหลายสีอยู่ในรูปเดียวกันแล้วก็เป็นโทนที่แบบเน้นสีเดียวเป็นหลักเพื่อให้เห็นความแตกต่างของภาพที่ได้กันครับ ต่อมาเป็นภาพตอนกลางวัน ซึ่งผมได้ไปถ่ายมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม มีทั้งภาพวิว ถ่ายสัตว์นะครับผม ถ่ายอาหาร ซึ่งผมใช้ทั้งโหมดธรรมดาและ Portrait ให้เห็นกันไปเลยว่าเจ้า vivo V27 ห้าG เนี่ย สามารถถ่ายรูปตามไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของคนได้ไหม และที่สำคัญนะครับ ผมยังได้เปรียบเทียบเจ้า vivo V27 ห้าG เนี่ย กับ Galaxy Note ยี่สิบ ที่ผมถืออยู่ ให้เห็นกันไปเลยว่าถ้าเทียบกับ flagship สาม ปีที่แล้วเนี่ย ภาพที่ได้มันต่างกันไหมนะครับผม ต่อมาเป็นช็อตกลางคืนที่สวนป่าเบญจกิติครับ เริ่มต้นกันที่ใช้โหมดถ่ายพระจันทร์ที่ซูมได้สูงสุด ยี่สิบเอ็กซ์ ลองดูภาพที่ได้แล้วก็พิจารณากันนะครับว่าถ้าจะเอา vivo V27 ห้าG ไปถ่ายพระจันทร์เนี่ยมันรอดไหมนะครับ จากนั้นก็ไล่เดินถ่ายภาพมุมต่างๆนะครับ ถ่ายวิวในสวน ถ่ายภาพตึกสะท้อนน้ำ ถ่ายภาพศูนย์ประชุมสิริกิติ์ แล้วก็เซลฟี่ตัวเองตอนกลางคืนด้วยนะครับ จะเห็นว่าบางภาพมันมี flare เข้ามาบ้างนะครับผม แต่ก็แน่นอนว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของกล้องที่ถ่ายกลางคืนแล้วมันมีแสงไฟนะครับ แล้วก็ยังไม่พลาดครับที่ผมจะเอาภาพกลางคืนเนี่ยมาเปรียบเทียบกับ Note ยี่สิบ ที่ผมใช้อยู่เช่นกัน ให้เห็นเลยว่าภาพที่ออกมามันเป็นยังไง ซึ่งก็จะเห็นว่าภาพโทนสีเนี่ยมันออกมาคนละโทนกันเลยนะครับ ต่อมาเป็นการทดสอบวิดีโอตอนกลางคืน ซึ่งผมได้ทดสอบทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง ลองเดินดูเลยครับว่า เอ๊ะมันใช้งานได้ดีหรือเปล่า อีกส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นการทดสอบระบบเสียงจากการถ่ายวิดีโอไปในตัวด้วยนะครับ ก็ลองมาชมคลิปกันครับ ก็ตอนนี้เป็นการลองถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนนะครับของเจ้า vivo V27 ห้าG นะครับผม นี่ผมลองใช้มือเดียวจับนะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะแล้วลองแพนดูนะฮะ เป็นการถ่ายวิดีโอแล้วก็ได้ลองคุณภาพของไมค์ไปด้วยเลยนะครับว่าเสียงที่เข้าไปจากไมค์ครับที่ผมพูดแล้วก็เสียงแมลงจับมือเดียวเนี่ยก็ถือว่าถ้าเดินธรรมดาเนี่ยกันสั่นได้ดีพอสมควรนะครับ ไม่ค่อยมีอาการโยกเท่าไหร่ลองกล้องหน้ากันบ้างนะครับ ทั้งภาพและเสียงนะครับ ก็ผมอาจจะยืดไกลหน่อยเพื่อให้เห็นฉากด้านหลังเยอะขึ้นนะครับ กล้องหน้าเนี่ยก็จะดูสั่นกว่าหน่อยนะแล้วลองดูถ้าสมมติว่าเราโผล่มาเต็มปุ๊บอ่าก็จะเห็นนะครับว่าตัวกล้องเนี่ยมันจัดระบบแสงเวลาเราอยู่ในจุดที่แสงสลับกันนะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยครับทำได้ดีเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปที่ถ่ายตอนกลางคืนทั้งภาพและเสียง ส่วนตัวผมว่าก็โอเคในระดับหนึ่ง เสียงเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย ส่วนภาพต้องยอมรับว่าการที่เจอแสงน้อยมากๆเนี่ยก็ย่อมมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับผม สุดท้ายครับผมได้ไปลองถ่ายดอกไม้นะครับผม แล้วก็ได้ลองต้องบอกว่าได้ลองโหมด Portrait มีสาวๆนะครับผมมาเป็นแบบให้นะครับผม ซึ่งการถ่ายรูป Portrait ครั้งนี้เนี่ยผมได้ลองแบบปิดไฟให้มีแสงน้อยที่สุด กับเปิดไฟในห้องหนึ่งดวง แล้วลองถ่ายปรากฏว่าภาพที่ออกมาเนี่ยยังสว่างจนรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดแสงอะไรช่วยเลยนะครับผม และนี่ก็เป็นการทดสอบการถ่ายภาพทั้งหมดของผมนะครับ ก็เป็นยังไงมั่งสำหรับคนที่กำลังสนใจที่จะซื้อ smartphone เครื่องใหม่อยู่นะครับ ส่วนตัวผมมองว่า smartphone ในราคาระดับนี้เนี่ยทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับผม แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับผมก็มาบอกเราได้นะครับผ่านช่องคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับผม สำหรับการ review ในวันนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้ครับผม แล้วถ้ามี smartphone ตัวใหม่หรือมี gadget ใหม่ๆ เข้ามาให้ได้ทดสอบกันเนี่ยก็ผมก็จะมาทำ review ให้ดูกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ